ในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับก็เป็นข่าวฮือฮาดังในสื่อโซเชียลมีเดียแล้วก็ในสื่อกระแสหลักนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจในสภ.สุไหงโกลกนะครับได้ลงพื้นที่จับกุมชาวมาเลเซียหกรายซึ่งในหกรายดังกล่าวนี้นะครับก็มีนักร้องดังจากรัฐกลันตันของประเทศมาเลเซียอยู่ด้วยนะครับในกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบเจอยาบ้าจำนวน หกพันหกสิบสาม เม็ดนั่นเองครับซึ่งกลุ่มดังกล่าวนี้นะครับมาร่วมสนุกสนานในโรงแรมแห่งหนึ่งของพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกนะครับหลังจากที่มีการ ได้มีการจัดงานปาร์ตี้กันแล้วนะครับผู้ชมครับก็ไปขึ้นพักผ่อนบนห้อง แล้วก็หลังจากนั้นทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับแล้วก็พบจำนวนยาบ้าจำนวนที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นะครับด้วยเหตุนี้นะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าในพื้นที่เจ้าหน้าที่มีการดูแลป้องกันเรื่องของยาเสพติดมากน้อยเพียงไหนนะครับล่าสุดนะครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับก็ได้ลงพื้นที่ยังอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับก็เพื่อไปตรวจสอบตามสถานบันเทิงต่างๆนะครับว่ามีการ พบยาเสพติดหรือไม่ทางด้านเจ้าหน้าที่เองก็มีการกำชับในเรื่องของยาเสพติดหรือไม่นะครับโดยเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็ได้มอบหมายให้กับนายวิชัย ชัยเศรษฐสัมพันธ์ขออภัยนะครับนายวิชาญชัยเศรษฐสัมพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสลงพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกพร้อมกับนายอนิรุทธบัวอ่อนในอำเภอสุไหงโกลกและก็สสอามินมะยูซฟปลัดอำเภอสุไหงโกลกปลัดป้องกันจังหวัดนราธิวาสนะครับไปตรวจสอบในพื้นที่สถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะบริเวณซอยสวัสดีโรงแรมมารีนาและก็โรงแรมเกนติ้งในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกเพื่อกวดขันในการป้องปรามจัดระเบียบสังคมโดยเฉพาะในเรื่องของยาเสพติดการค้ามนุษย์การมั่วสุมสิ่งผิดกฎหมายประเภทรวมถึงสถานบริการผิดกฎหมายอีกด้วย ในเรื่องนี้นะครับทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับก็ได้พูดคุยกับผู้ประกอบการและก็ทักทายกับพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการสถานบันเทิงดังกล่าวโดยขอความร่วมมือผู้ประกอบการให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะในเรื่องของยาเสพติดนะครับห้ามไม่ให้มีการเสพหรือว่าจำหน่ายภายในร้านอย่างเด็ดขาดรวมถึงการพกอาวุธโดยอำเภอสุไหงโกลกถือว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดนราธิวาสซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็มาเลเซียมาท่องเที่ยวในพื้นที่เป็นจำนวนมากทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวนะครับด้วยเหตุนี้นะครับทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเองก็ได้มีการฝากไปยังผู้ประกอบการสถานบันเทิงต่างๆนะครับให้ช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาหากพบสิ่งผิดปกติก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ